เฮีย คนจะเป็น sound engineer ต้องเรียนดนตรีมาก่อนป่ะ
ไอ้คำว่า Sound Engineer เนี่ยนะบางคนก็พูดนะว่า มัน engineer ยังไงวะ <laughs> Sound Engineer มันเป็นคำก้ำกึ่งมากเลยนะบางคนก็บอกไม่เห็นจำเป็นต้องรู้เรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เลย หรือบางคนก็บอกว่าอ่ะก็ต้องเป็นพวกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สิจะไปเรียนรู้เรื่องดนตรีได้ไง เพราะว่ามีหน้าที่อยู่กับพวกอุปกรณ์เสียงใช่ไหมมันเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์นี่ <laughs> แต่มันยังไงก็ได้นะ ก็คือเราก็เห็นหลายคนก็มาจากสายดนตรี หลายคนก็มาจากสายช่าง
งี้คนเป็น sound engineer ก็เป็นเป็ดได้อะ
<laughs> ทำงาน sound engineer ก็อาจจะเป็นเป็ดก็ได้นะ เป็นได้ทั้งดนตรีไงเป็นได้ทั้งพวกไฟฟ้าวิศวกรรมใช่ไหม เออมันก็เกี่ยวนะ ถ้าเป็น sound engineer ไม่มีความรู้ทางด้านดนตรีเนี่ย เวลาเขาคุยกันภาษาดนตรี อย่างเช่นพวกคำว่า 16 bar improvise unison พวกนี้จะรู้เรื่องไหมนะ แล้วก็ไอ้พวกที่เป็นนักดนตรีมาถ้าไม่ได้มาสายไฟฟ้า คำว่า oscillate คำว่า saturate จะรู้ไหม <laughs> นะอะไรก็ตามที่เป็นไฟฟ้านะ บัดกรีสายสัญญาณสายอะไรพวกเนี้ยจะรู้หรือเปล่า แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้มันก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ทั้งหมดแหละไม่ว่าจะเป็นพวกดนตรีก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องไฟฟ้า ไฟฟ้าก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องดนตรี นะก็เป็นได้หมด
แล้วงี้ฟ้าฉายสอนอะไรอ่ะ
ฟ้าฉายก็สอนเรื่องเป็ดเนี่ยนะครับ <laughs> สอนให้รู้เรื่องทฤษฎีของไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเบื้องต้นนะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานด้านเสียงนี่แหละ ก็มีพูดไปถึงเรื่องของการผสมเสียง ซึ่งก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องความถี่ของอุปกรณ์นั้นๆนะ การทำงานของเครื่องไม้เครื่องมือนั่นแหละ <laughs> ซึ่งก็เป็นเป็ดนะพูดได้ง่ายมันก็เหมือนกับการดัดแปลงการใช้งานเครื่องไม้เครื่องมือให้มันเกี่ยวข้องกับงานดนตรีนั่นแหละนะ เอาเครื่องมือมาคุมดนตรีให้มันอยู่ในร่องในรอย ก็ทำงานควบคู่กันไป เหมือนเป็ดนะ <laughs> บินก็ได้ว่ายน้ำก็ได้ เดินก็ได้วิ่งก็ได้
แต่ที่กินอยู่มันปูไม่ใช่เหรอ
<laughs> จับปูใส่กระด้งอ่ะ <laughs>